สวัสดีทุกคนลุงเหิมป้าเทา Channel วันนี้วันที่สามวันหยุดนะคะ วันหยุดแต่ก็ยังไปทำงานกันอยู่ วันนี้ลุงหยุด วันนี้ลุงหยุดไหนคะ
ไปตกปลา
ไปตกปลาโอเค เราไปเดินทางกันเลยค่ะ ว่าให้หลานสาวเขา ให้หลานสาวเขากินปลา อันนี้คือ อ่าอุปกรณ์ในการตกปลาของลุงเหิมนะคะ ก็จะมีอ่า อาหาร อาหารปลา หมักไว้แล้ว อันนี้อุปกรณ์
โอเบ็ดนู่นอยู่ข้างบน
เบ็ด เบ็ดก็จะอยู่ตรงนี้ กี่คัน เมื่อวานได้ปลาชะโดตัวใหญ่มากประมาณสิบโลอ่ะ ประมาณสิบโล เดี๋ยวเอาลงรูปน้อยให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ปลาชะโดสิบโล เอาขึ้นมาได้ยังไงกับน้ำ ทักทายกัน ทักทายกันก่อน มีอีกตัวแววแววแววอยู่เนี่ยค่ะทุกคนวันหยุดไม่ได้อยู่แล้วไปตกปลาแล้ว ทำไมไม่ปิดไอ้นั่นเหรอ ไม่ปิดเน็ตเหรอ เนี่ยค่ะทุกคนลุงเหิมเตรียมตัวไปแล้วอ้า มาส่งถึงหน้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย มาส่งเมียก่อนค่ะ <laughs> มาส่งเมียก่อนค่อยไป วันนี้วันหยุด รถไม่เยอะค่ะทุกคนเนี่ย
เราไปตกปลา
เนี่ยวันหยุดเขาไปตกปลาไม่อยู่บ้านไม่พักไม่ผ่อนตกปลาให้หลานน้อย อ่าบายบาย ขอบคุณค่ะ เจ็ดโมงเด็กๆกำลังจะไป ไปแล้ว ทำงานต่อทุกคน ก็หลบ วันนี้วันหยุดไม่ค่อยเยอะค่ะวันนี้
ประตูกำลังปิดค่ะ
ตอนนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้วทุกคน ตอนนี้ป้าเทากำลังขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไปชั้นหกนะคะ ที่ที่ทำงาน ห้องทำงานอยู่ชั้นหก หลังจากที่ลุงมาส่งแล้ว ลุงก็ไปแล้ว ไปตกปลาต่อแล้ว เมื่อวันก่อนได้แต่ชโดนะชโดเกือบสิบกิโลอ่ะ เอ่อ โมไปแล้วครั้งก่อนนะโมไปแล้ว นี่ค่ะ ถึงแล้วชั้นหกแต่เป็นวันหยุดราชการนะคะ วันหยุดราชการก็จะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เยอะ มีแต่เฉพาะที่มาเข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เป็นเวรเป็นกะค่ะ อันนี้จะมี นี่ค่ะ ชั้นหกที่ป้าเทาทำอยู่ ก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยมีคนเงียบหยุดสามวันเลยนะ วันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่มีตรงนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องที่เด็กๆเขา ทำงานเข้าหกโมงเงี้ยเข้าหกโมง ก็จะมีต้นไม้ให้ดูนิดนึง ต้นไม้ก็จะอยู่ชั้นห้า ชั้นห้าก็จะเป็นโซน ไอ ซี ยู ซี ซี ยู มองลงไปจะเป็นจะเป็นห้องส่วน ส่วนตัวนิดนึงนะคะทุกคน สแกนหน้านิดนึง
ผ่านค่ะ
ทำละหก อาจารย์สวัสดีค่ะ มาถึงก็เจออาจารย์กับแก๊บ ขอบคุณทุกคนที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ